สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ ก็มาเจอกับต้นเฟิร์น เฟิร์นผาหรือว่า เฟิร์นใบมะขามนะครับ ก็จะมีใบลักษณะคล้ายๆใบมะขามนะครับ มีก้านยาว ก้านก็จะเป็น สีดำนะครับ จะพบเห็นในช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งก็ จะเหลือแต่ก้าน ใบก็จะหลุดไป ถ้าเหลือแต่ก้านเนี่ยมันจะมองเหมือนเส้นผมครับ เฟิร์นชนิดนี้ส่วนมากจะพบตามที่เป็นหน้าผาครับ หรือว่าเป็นเหว แบบตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นเหว เป็นเหวที่ค่อนข้างลึกครับ ตรงนี้ โดยมากก็จะพบ ขึ้นอยู่ตามหน้าผาหรือว่า ตามยอดเขาหรือว่าตามหุบเหวแบบนี้ครับ เหวที่เป็นลักษณะคล้ายแผ่นหินที่เป็นหน้าผาครับ ถ้าหน้าแล้งก็จะไม่มีใบแล้วครับ มีแต่ก้าน ดำๆคล้ายๆเส้นผม เป็นกระจุกกระจุก ครับก็นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ เฟิร์นผาหรือว่าเฟิร์นใบมะขาม ที่เกิดอยู่กับที่ของเขา นี่คือสถานที่เกิดของเขาจริงๆเลยครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ